สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Normal สองสองนะคะ
S Normal สองสองนะคะ วันนี้เราอยู่ที่
Chanthaburi
Chanthaburi พามาพักที่ที่นี่เลย
สอยดาวกู๊ดวิวรีสอร์ท
สอยดาวกู๊ดวิวรีสอร์ทเย้ นี่เลยเดี๋ยวพาพา pan ดูบรรยากาศก่อนใช่มาเลยนี่
อากาศวิว ใช่
ด้านหน้าเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ดู
ใช่สระว่ายน้ำมีวิว โอ้โหอยู่ท่ามกลางวิว
ดูวิวซะก่อนดูวิวข้างหลัง
อืมบรรยากาศดีมากอากาศดีจริง
สวยมากใช่ ดีจริง ๆ ดีมาก แล้วก็ด้านนี้เป็นนี่เป็นที่เช็คอินจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็สระว่ายน้ำอยู่ข้างหน้าอุ้ยแต่บรรยากาศดีมากเลยนะ เห็นวิวภูเขา
ดีจริงตอนเนี้ย
แล้วก็สระว่ายน้ำเดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำกันคืนนี้จะเป็นของเรา
จริง
ใช่ไปเดี๋ยวเช็คไปเช็คอินกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูที่พักกันบนห้องพักว่าเป็นยังไงบ้าง
ไปเลย
คืนนี้ได้ห้องหนึ่งศูนย์ห้านะคะ มาเชิญค่ะมาดูห้องกันค่ะ นี่เข้ามาก็จะเจอนี่ก่อนเลยห้องน้ำห้องน้ำกว้างอยู่นะ ห้องน้ำก็จะแยกโซน โซนแห้งกับโซนโซนเปียกเนี่ยค่ะ ห้องน้ำแล้วก็ด้านด้านนี้ก็จะเป็นมุมมุมวางกระเป๋า แล้วก็ตกแต่งแบบนี้ แล้วก็มีตู้เย็นบาร์ก็จะมีการน้ำร้อนกับเซตแบบนี้ให้ แล้วก็นี่เคาน์เตอร์กระจกนี้ก็ยาวถึงนู่นเลย มีทีวี แล้วก็เตียงก็จะเป็นเตียงอย่างนี้ มี twin แล้วก็เตียงเดี่ยว แล้วก็มีโซฟา มีแล้วก็เราได้วิวต้นไม้ นี่มีระเบียงด้วย ห้อง อืมแต่ห้องพักชิลๆดีนะคะ ชิลสบายแล้วก็ดูเข้ามาเรารู้สึกอบอุ่น อ่ะแล้วเดี๋ยวไปเก็บอ่าด้านนอกให้ดูอีกไปดูห้องอาหาร แล้วก็บริเวณรอบๆของรีสอร์ทกัน แต่เข้ามาประทับใจมากเลยนะวิวสวย คือมองเข้าไปรู้สึกว่าอ่าเมื่อเมื่อสักครู่ที่เปิดบล็อกด้านหน้า ตรงสระว่ายน้ำอ่ะชิลมากเลย สวย ใครมีโอกาสก็มากันได้นะที่ Chanthaburi สอยดาวรีสอร์ทป่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวไป วันนี้เราจะทานอาหารมื้อเย็นที่นี่ที่ลงที่รีสอร์ทนี้เลยเดี๋ยวจะพาไปดูเมนูอาหารกันไปค่ะเดี๋ยวไปชิมอาหารที่นี่กันว่าอร่อยไหมป่ะ
เป็นอาหาร
อืมเมนูที่นี่เป็นเมแนะนำเมนูอะไรคะที่มาห้องอาหารสอยดาวรีสอร์ทต้องต้องทาน
อ๋อจะมีอ่าไก่เบตงครับ
ไก่เบตง
ครับอ่าน้ำพริกหมูชะมวงแล้วก็เป็นหมูชะมวงครับผมครับ
น้ำพริกหมูชะมวงอ๋อ
ครับกุ้งผัดพริกขี้หนูสดนะครับ
โอ้น่าทานทั้งนั้นเลย
อันนี้เป็นราคาพิเศษข้าวหมูเยอรมันนี่ก็ขายดีครับ
อ๋อ แล้วแล้วเห็นนี้ยังมีโปรอยู่ไหมคะ หรือว่าหมดแล้ว
อันนี้ยังขายได้อยู่ครับ
ยังขายได้ได้อยู่
ยังขายได้อยู่ครับผม
อ๋อ แต่ถ้าสมัครสมาชิกสามารถลดได้สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แล้วสมัครยังไง ถ้ามาแล้ว
นี่ฮะตัวนี้ครับสแกนสแกนตัวนี้เลยครับผม
อ๋อสแกนนี้ได้เลยอ๋อ เผื่อเพื่อนๆใครอยากมา
ครับสแกนตัวนี้แล้วครับแล้วก็เข้าไปที่สมัครสมาชิก
อืม ถ้าไม่ได้พักที่นี่มาทานได้ไหม
ได้ครับไม่มาได้เหมือนกันไม่เฉพาะได้มาพักที่นี่หรือ
ได้ <laughs> อ๋อ
ไม่ได้พักที่นี่ก็มาทานได้ครับแล้วก็สมัครสมาชิกได้เหมือนกัน
แล้วห้องพัก แล้วห้องพักที่นี่มีกี่ห้อง
เออมีประมาณประมาณห้าสิบกว่า
ห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบสี่ห้อง อืม
เป็นลมจากที่แล้วก็เป็นโซน
มีที่อยู่ด้านหลัง ห้องด้านหลังก็จะมีสระน้ำด้านหลังอยู่ฝั่งระเบียงครับ
อ๋อ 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 มีเป็นแบบวิลล่า วิลล่า
ได้อยู่ฝั่ง
วิลล่าอยู่ฝั่งนี้ ถ้าวิลล่านี่ก็จะมีสระ
มีสระสระใหญ่
มีสระส่วนตัว
ใช่ อันนี้จะจะเป็นสระมีแต่ว่าไม่ได้ใหญ่
อ๋อ ไม่ได้มาก อ๋อมีห้องข้างล่างด้วยใช่ไหมคะ แสดงว่าสระว่ายน้ำก็มีข้างล่างอีกจุดหนึ่ง
ที่
อ๋อ เป็นจากุชี่ เราลงไปใช้ได้ไหม
ก็เฉพาะลูกค้าที่พักห้องครับ
ไม่ได้ครับ ต้องพักต้องพักครับ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าพักตรงด้านนี้ก็คือจะ
ก็เป็นสระน้ำ
ได้ครับอันนี้ใหญ่
ได้เป็นสระนี้เป็นสระใหญ่ จะแสดงว่าห้องพักมีสามไทป์
สามไทย
ก็คือเป็นไทป์ห้อง อันนี้เรียกห้องอะไรคะ
ใช้เป็นโซนตึกนี้ครับ
โซนตึก อ๋อ เป็นไทป์โซนตึก ส่วนกลางก็คือจะได้สระว่ายน้ำหน้า หน้า หน้าตึกนี้
เป็นสระว่ายน้ำรวม
อ๋อ แล้วแต่ว่าสระว่ายน้ำนี้วิวสวยมาก
เห็นวิวเขาเลยครับ
<laughs> เห็นภูเขาเลย ใช่ ส่วนไทป์ข้างล่างก็จะเป็นสระจากุชี่อยู่ข้างล่าง เขาเรียกเป็นโซนอะไรคะ
ก็สไตล์ญี่ปุ่น
สไตล์ญี่ปุ่น อ๋อ แล้วก็ส่วนอีกไทป์นึงเป็นวิลล่าอยู่ฝั่งนู้น
ด้านหน้า
อ๋อ อยู่ด้านนู้น อันนั้นเป็นสระส่วนตัว อืม แต่ว่าสระเนี้ยบอกเลยว่าใช่สวยจริง
แต่ตรงเนี้ยวิวสวยจริง
สวยมาก
มาถึงปุ๊บถ่ายรูปเลยอะขอถ่ายรูปกันก่อนเลยอะ
ใช่ อย่างเรานั่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พักที่นี่ เรามานั่งทานอาหารก็จะได้วิวนี้เลย นี่ สระว่ายน้ำแล้วก็วิว วิวภูเขา สามร้อยหกสิบ องศา โอ้แต่ว่าวิวสวยมากนะ
สวยจริงค่ะ
วันที่เรามาครึ้มๆนะ ฝนไม่ตก
อากาศดีเลยอะ
ใช่ แล้วก็แต่ว่ามี มีเห็นหมอกแบบว่าไกลๆบนเขา
สวยจริงๆลงด้วยเลยอากาศอะ
ใช่รีแลกซ์ อืม รีแลกซ์มาก สวยมาก อ่ะ นั่นไงไทยข้างล่างเป็นสไตล์ญี่ปุ่น อันนั้นก็จะมีสระ สระอยู่ข้างล่างอีกสระหนึ่ง ลงไปดูได้ไหม อืม
อากาศญี่ปุ่นก็สวยดี
ใช่
คนละ feel กันเลยอะ
ใช่ อันนี้ลงไปดูได้ไหมคะ เดี๋ยวไม่ได้
ลงเดินเล่นได้ครับ
อ๋อ ลงเดินเล่นได้ โอเคป่ะ เดี๋ยวพาลงไปเดินเล่นข้างล่าง อีก อีกไทยหนึ่งที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนี่ไง ห้องก็จะเป็นสไตล์นู้น แต่วันนี้ที่เราจองมาเราจองบนตึกมานะ
ใช่
ราคาแต่ละ แต่ละไทยก็ลอง ลองเดี๋ยว เดี๋ยวลงพิกัดของรีสอร์ทไว้ให้ค่ะ แล้วก็ เข้าไป search ดูได้ว่า เอ่อ แต่ละ type จะเป็นราคาประมาณเท่าไหร่ พามาเดินเล่น นี่
โหอากาศดีเลยอะ
ใช่ อันนี้เราเรามองขึ้นไปก็จะเห็นนี่เลยนี้เป็นสระว่ายน้ำส่วนด้านล่างก็จะเป็นไทยที่ว่าเป็นสไตล์ห้องญี่ปุ่น ข้างหน้าเปิดมาก็จะเป็นเอ่ออ่างจากเอ่อเป็นสระแบบจากุชี่
ใช่ค่ะ
ใช่
ดีคนละแบบเนาะ
มาเดี๋ยวไปดู
ไป
ไปดูสั่งเมนูอาหารกันไปไปลองชิมกัน <laughs> ว่าอาหารที่นี่เป็นยังไง
ไปอยากกินแล้วอะ
ใช่เมื่อกี้มามีแวะซื้อทุเรียนมาด้วย
โอ้โห ทุเรียน ลองชิมแล้วอร่อย
ใช่แวะซื้อทุเรียนมา เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เราพักที่จันทร์นะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปต่อกันที่จังหวัดตราด ตราดทัก
ต้องรอดูนะ
ใช่
น่าจะเต้นอ่ะ
อยู่อยู่ระยองพักทะเลมาสองคืนแล้ว
ข้าม
วันนี้เปลี่ยน feel มาพักภูเขากันบ้าง นี่ เขาอันแสนงาม
ภูเขาสวยเนาะเจอหมอกเจออะไร
ใช่ อืม
อากาศกำลังดี
ขอไปถ่ายรูปเล่นก่อนมันมีถ่ายรูปเล่นก่อนแล้วมาดู โอ้ยสวยจังเลยโอ้ยแบ๊วมาก มามาโอ้โหมาแล้วจานแรกจานแรกจานแรกนี
โอ้โห หื
่
มยังหอมอ่ะ
เขาเรียกอะไรผัดเส้นจันปูนี่ของเมือง Chanthaburi แล้วก็อีกเมนูนี่แกงหมูชะมวง
โอ้โห
ไม่ใช่กุญแจหนูใช่ปะ
แล้วก็น้ำพริก
ใช่แล้วหนูไปไว้ไหน
น้ำพริกอะไรเอ่ยป้านอมอันนี้น้ำพริกอะไรคะ
อะไรกุ้งไม่รู้อะ
น้ำพริกกุ้งสักอย่างแล้วก็ น้ำพริกกุ้งอะไรเอ่ยน้ำ
นี่ไงดอกกระวาน
น้ำพริกกุ้งดอกกระวานอ๋อแล้วก็หมูสามชั้นมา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 น่ากินน่ากินอื
โอ้โหน่ากินทั้งนั้นอ่ะ
อืม
มอืมเห็นแล้วหิวแล้วหิวแล้วหิวอ่ามามาอาจารย์มา
เอาวางไว้เลยเดี๋ยวมันเปียกน้ำ
จ้ะ
วันนี้นั่งทานที่ริมสระว่ายน้ำเลยนะคะ วันนี้เราทานที่ร้านอาหารของ
มาแล้วเยอรมันเราถ่ายถ่ายคนถือ
สอยดาวอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะหมูเยอรมันโอ้โห
คน
ว้าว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 
คนเสิร์ฟก็น่ารักด้วยเห็นไหมนี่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 
ว้าวโอ้โห
โอ้ยมาแล้วเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็วเคลียร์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 
ขาหมูเยอรมันเสิร์ฟพร้อมสลัด
อุ้ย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 ขาหมูสวยมากอ่ะอืมอันนี้ต้องได้รูปถ่าย
อันนี้ ต้มยำปลากระพง
ต้มยำปลากระพง
แซ่บๆครับ
แซ่บๆอันนี้ทานคู่กับอันนี้เหรอคะ
อันนี้สลัด ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อขาหมูทานคู่กับอันนี้โอเคแล้วนี่ต้มยำทานคู่กับข้าว
ทานเล่นก็ได้ครับ ทานคู่กับข้าวครับ
โอ้หอมกลิ่นต้มยำ
ดูเมนูซะก่อน กินกันเป็นสิบเนี่ย มาพิชิมนี้ก่อนเลย ผัดเส้นจันทร์
เส้นจันทร์ปู
เส้นจันทร์ปู อืม
อื
โอ
มเส้น้จันทร์ปู
เยิ้ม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 
ปูยัง
มันต้องรวมกันไหม
ปูยังดิ้นอยู่เลย
ปูนิ่มด้วยนะดึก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 อื
อืม
มอืม
ควันออกเลยอ่ะ
อืม ฟันฝีฟันฝีฟันฝี
กำลังร้อนๆเลยอ่ะ
อืมมาค่ะ
เดี๋ยวก็มา
อืมหอมอันนี้เป็นของของท้องถิ่นนะคะ อืม อืม มันมัน เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดเผ็ดนะเดี๋ยวชิมก่อนอืม
อืม
เผ็ดเผ็ดเลย เนี่ยใช่
นะ เด็กกินไม่ได้
เผ็ดเผ็ดรสจัดเลยบอกเร็วรสจัดรสจัดเลยนะรสจัดจ้านแต่ว่าไม่เลี่ยนอร่อย เป็นของขึ้นชื่อของเมืองจันทร์แล้วก็เขาจะให้เป็นปูนิ่มมาแบบนี้
เอออันนี้อร่อยนะ
อืม
มาแล้วไก่มา
อืม
มาแล้วครับผม
แล้ว
อะไรมาฮะนี่ไก่อะไรไก่อ๋ออันนี้ของของเมนูแนะนำของทางรีสอร์ทนะคะไก่เปตงอืม
ไก่ เบตง เมนูแนะนำครับ
มื้อนี้เราจะจบกันกี่โมง <laughs> อันนี้ปูนิ่มขอชิมปูนิ่มให้เพื่อนดู
นะคะ
อืมปูนิ่มชอบกรอบ
อืม
อร่อย
โอ้โหเผ็ดเลย
ใช่ มีขอชิม
แต่เส้นหนึบเคี้ยวง่าย
ใช่เส้นเชียงง่ายเป็นเส้นจันทร์มันอยู่แล้ว เส้นจันทร์นี้เป็นของ Chanthaburi ใช่ปะ อืมอันนี้หมูชะมวงของอาหารท้องถิ่นเหมือนกัน อืม ขอชิมอันนี้อยากอยากทานมากเลยอ่ะเมนูเนี้ย
อืม
ดูสิดูสิดูสิ อืม
กินได้ไม่ได้เผ็ด
ลองชิมดูหยกลองตักชิมดู อันนี้มาอันนี้หยกไม่เคยกินเพิ่งกินครั้งแรก
ใช่ค่ะ
อืม อืม หอม
กินได้
อืม
ไม่หิวอ่ะไม่กินก่อน
มันชะมวงอ่ะแต่มันจะเปรี้ยวๆใช่ไหม อร่อยเนาะ อันนี้ไม่เผ็ดเกินไปใช่
โหหมูมัน
ถ้าเทียบถ้าเทียบกับอันนี้อันนี้เผ็ดกว่า แกงแกงไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
หมูแบบว่าร่นง่ายมากเลยนะร่นออกมา
อืมอันนี้อันนี้ถูกใจแบบนี้เนี่ยแกงหมูชะมวงเนี่ยถูกใจมาก มันจะออกแบบ เปรี้ยวนำหวานตามเค็มนิดๆกินกับข้าวสวยร้อนๆนะอืมอร่อย
อืม
อืมแต่ของเขารสชาติดีเนาะอืมอร่อย
อร่อยอ่ะ
ใช่ปะชอบใช่ปะ
หมูนุ่มมากเลย ชอบชอบเลย
เป็นของพื้นที่ใช่อร่อยชอบชอบ
ไข่ต้องมอง อย่างนี้
love love อืม อืมไก่ ไก่เปตงนะคะ แต่วันนี้เป็นเมนูของทาง ทางรีสอร์ทแนะนำ
ชอบเลยอ่ะสะใจอ่ะ
นะเขาบอกว่าน้ำพริกอร่อยสะใจ
อร่อยอร่อยอร่อย
น้ำพริกกุ้งหน่อกระวานนะคะทางกับทางแอมกับผักต้มเนาะ
ใช่ค่ะ
อื
หยิบเลย
อ แอมกับผักเขาถั่วแล้วกันเนาะถั่ว อันนี้อันนี้เรียกขมิ้นปะ นี่ทางผู้ขอขมิ้นโปะไปเลยอย่างนี้
ขมิ้น
อือ นี่มาคำนี้เน้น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 
นี่
อืม อืม น้ำพริกดีมากเลยอ่ะ น้ำพริกเขาดีเลยอ่ะ ไม่เผ็ดเกินไป
หอมมากอ่ะ
หอมหวานกินก็ผักนะกินคู่กับอ่าขมิ้นอ่อนมากินเนี้ย ดี
กลิ่นพุ่งเลย
อันนี้ก็ของพื้นที่ใช่ไหมคะอืมของพื้นที่ เด็ด ทำอาหารใช้ได้เลยอ่ะอาหารดีมาก ชอบกด love ต้มยำค่ะชิมต้มยำปลากระพง
ที่พาไม่มา
ค่ะ นี่ใบโยกมีตักให้
ขอบคุณค่ะ
สดน้ำซุปร้อนๆมามามา มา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 อืม มาค่ะ เป็นไง เป็นไง
พูดราคาเปล่าก่อนร้อนมาก
อืม แซ่บแซ่บมาก ไก่เปตง เมนูแนะนำของทางทางรีสอร์ทนะคะ
เรือไก่เป็น
อืมอืม
อร่อยไหม
ทำไมมันนั่งข้างแม่นี่
อืม ไก่เนื้อแน่นมากเลย
อื
เหนียว
ม
เหนียวหนึบอ่ะ ไม่ใช่เหนียวเค็มไม่ได้นะ เหนียวหนึบ
อันนี้หมูกระจก
อืมหมู
นะคะ
หนาวไหม
สามชั้นทอดน้ำปลา
ไม่เท่าไหร่
อืม
ไม่รู้เย็น
เย็นแต่ไม่เท่าไหร่หมายถึงอะไรอ่ะ
อืม
เรียกว่าเรียกว่าอะไรมันไม่ค่อยหนาวขนาดนั้นแต่
ดี
คือถ้า
อร่อย
น้ำเย็น
ถ้าอยู่ข้างในอ่ะถ้าลงไป
อร่อยนะ
เดี๋ยว
ข้างล่าง
กรอบนอกนุ่มใน
แต่ละเมนูใช่แต่เมนูแต่ละเมนู
ไม่เค็มมาก
ถ้าขึ้นมาก็หนาวใช่ไหม
ราคาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้นะคะ
เอ้ยน้ำน้ำเย็นน้ำเย็นแต่ขึ้นมาไม่หนาวขนาดนั้น
อร่อยมากอร่อยทุกเมนูเลยใครมา
ลมไม่แรง
ใครมาไม่ได้พัก สามารถมาแวะทานอาหารได้ มาสั่งอาหารขึ้นมาสั่งอาหารแล้วก็ นั่งชมวิวเพลินๆได้เลย รีสอร์ทเขามีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ว่ามาแล้วก็มาสแกนสมัครสมัครสมัครเพิ่มเพื่อนได้
ไปไป
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่ ไป
ถ่ายเนี่ยถ่ายเห็น
เดี๋ยวขอตัวทานก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ขอขอร้องขอร้อง
ไปผม
ตอนกลางคืนตอนที่สระว่ายน้ำเดี๋ยวทานข้าวเสร็จเดี๋ยวจะเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำกับวิวนี่เลย
ใช่
sea view สามร้อยหกสิบองศา
คนกำลังนั่งกดข้าวอยู่
ดีมาก
มาก
กดค้างกดค้างนะ
เวอร์ นั่งกินแบบโอ้โหฟินมากอะแบบสุดยอด
ฟิน ไปเราไปเล่นน้ำกันเราตอนเช้าจะมาดูว่ามีอาหารอะไรทานบ้าง
ดินเนอร์ดินเนอร์
ยาวไปคืนนี้
ไม่เห็นหน้าแม่
ยาวไป
ยาวไปยาวไป ค่ำคืนนี้
หน้ากะเพราคนเดียวนั้นเลยเหรอ
นี
ขาห่มูถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นี
การันตีความอร่อย
่
ไอเนื้อตรง
อ่ะ
การันตี
นี้มีไม่กิน
อืม
นี่ดู
กินตรงนี้
อืม
สิดูนี่
อร่อยไหมอร่อยคิดดูแล้วกัน
อร่อยมากอืม
อร่อยหรือไม่อร่อยคิดดู
โอ้ยดูดนิ้วอุ้ย
โอ้โหโอ้โห
แล้วไม่ต้องมาแก่ใส่ตรงนี้แล้วนะ
ไบร์ทบอกเลยนะแม่มือแม่ยิ่งกว่าสะอาดอีก
ไบร์ทบอกแม่
หนึ่งคนต่อหนึ่งเซต
พี่น้องมา
อันนี้เซต A อ่ามาดูเซต A กัน เซต A ก็มี ขนมปังปึ๊บปึ๊บผลไม้แล้วก็จะมีเนี่ยไข่ดาวไข่ม้วนไข่คนให้เลือก
อืม American breakfast
ใช่แล้ว แล้วก็เซต B
อันนี้ก็ได้ใช่ไหม
มี
ข้าวต้ม ได้ได้
กินข้าวผัด
แล้วก็เซต C นี่ไงมี A B C
กินข้าวผัด
สวัสดีค่ะน้องเมย์เข้ามาไม่ทักพี่
D
มีโอเวอร์
นะ
อ๋อไข่กระทะเซต
ก่อนเดี๋ยว
ค่ะ
D
สลัดไข่
มี E มีถึง E ด้วยนะ
สลัด
อี
ไข่
อ๋อมีแค่ E นึกว่าจะมี F ต่อ อ่าไปมีเอา
Hello morning
Good morning ค่ะ
morning มาดาม
นี่ค่ะมาแล้ว
มาดาม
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 สวยไหมคะ
ทำไมเสียงเป็นงั้นอะเดือดไหมคะ
เมื่อคืนนี่ไง
พวกสลัดบาร์มาตักเองนะคะ มีสลัดบาร์
ผลไม้ให้
แล้วก็มีผลไม้ให้ มีขนมปังปิ้ง อ่าแล้วก็ด้านนู้นมีอะไรอยู่ไหมคะ
ไม่มีจ้า
มีจานว่าง นี่ติ่มซำ
ตักเองได้เลยนะคะเสิร์ฟเองได้เรียบร้อย
ไปไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยไป
อืมมาค่
นี่มาแล้วข้าวต้
สองคน
ะ
มปลา
ข้าวต้มปลากระพง
ไม่เคยไม่เคยไป
ไข่ลวก
แล้วก็
สองคน
ด้วยนะ
มีไข่ลวกให้ด้วย
มีแต่ไปสี่คนขึ้นไป
มีปลามาสองชิ้น
คนสี่คนไม่เคยไปไหน
อืมร้อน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 ๆชิมก่อนนะ
ไม่มีไม่เคยไปสองคน ไม่ใช่แล้วผิดคนแล้วอันนั้นผิดแล้ว
เอาเลย เอามาสองชิ้น
ปรุงไหม
โอ้ยทำไมต้นปูมัน
ใหญ่
อืม หอมปลา วันนี้ข้าวต้มอร่อย
ผิดแล้ว
อันนี้ข้าวต้มรสชาติดี ไม่เค็ม
ดีไหม
ดี
ๆอร่อยอะหอมไหมอะ
ไข่ออนเซ็น
อืม
อืม
หอมแล้วก็
ความขิงความพริกไทย
ใช่ แล้วก็ปลา ปลาเนื้อแน่น เดี๋ยวชิมปลาสิ นี่เป็นปลากระพงนะคะ
ไม่เปรี้ยวเหรอพี่
อืม อร่อยใช่ไหมอืมเนี่ยป้าพาบอกอร่อย
อร่อย บรรยากาศมันเย็นอยู่อะกินแล้วฟินนะ
อืม
ฟิน
อืม ปลาสด ปลาเนื้อแน่นมากเลย
อร่อย
อืม วันนี้ข้าวต้มอร่อย
เออวันนี้อาหารใช้ได้ใช้ได้
ใช่ อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยอร่อย
ปลาอร่อยมาก
เดี๋ยวมีไข่กระทะด้วยนะ สั่งไข่กระทะมา
ที่เดิน
อาหาร ด้วยนะพี่พาสั่งอันหนึ่ง อืม ข้าวต้มใครไม่อิ่มเติมด้วยนะ มีข้าวต้ม มีข้าวผัด มีหลายเซตเลย
ใช่ค่ะ
ฟินมาก นี่ ชมทะเลหมอกบนสอยดาวรีสอร์ททานมื้อเช้าเสร็จแล้วมาชมทะเลหมอกกันด้านบน
อืม
อากาศดีมากเนาะดูดิ
ดีมากอะแบบโอ้โหหมอกเยอะมากอะบอกเลย
สวยใช่อ่ะโน้ตเดี๋ยวให้เพื่อนไปดูใกล้ๆหน่อยเร็ว
เยอะสุด
หมอกสวยมากเช้านี้
ๆสวยอะก็แล้วอากาศดีอะ
ใช่นี่เห็นไหมสดชื่นมาก
สดชื่นอะ
เห็นหมอกด้วย นี่
อื
วิวดีนะใครใครมา
ม
Chanthaburi ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกรีสอร์ทนะ ที่สามารถมาพักกันได้ราคาย่อมเยาราคาไม่แพงแล้วก็บรรยากาศดี
ใช่ค่ะ
จากเปลี่ยนบรรยากาศจากริมทะเลมาพักบนภูเขากันบ้าง
ค่ะ <chuckles>
ใช่แต่อาหารที่นี่อร่อยนะเมื่อเมื่อวานเรากินแล้วก็ถ่ายเพื่อนๆรีวิวเพื่อนดูแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมาก ใช่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเช็คเอาท์แล้วเดี๋ยวเดินทางไปต่อที่ตราดแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่ตราดเราพักที่ไหน แล้วก็จะพาไปทานมื้อเย็นที่ที่ตราดกันนะชิมน้องคนน้อย
บ้าง
<laughs> ดูนี่เม็ดเล็กเล็กกระจิ๋วเดียวเอง อืม อืม
ไม่ได้หวานไม่ได้หวานโดดแต่มันมัน
อืม มันมันเนาะ creamy creamy อืม
แต่มันมันแต่มันไม่ได้หวานเจี๊ยบ
มันมัน creamy ใช่ไม่ได้หวานเกินแต่ว่า มันดีเนาะอร่อยดี อืมเนื้อดีเม็ดเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
ก็มันไง
อืม
ไม่หวานโดดไง
อืม อืม คุณเม็ด แม่ซื้อคุณลุงคุณป้านะโลละร้อยยี่สิบบาท
อืมมาถึงถิ่นต้องซื้อ
อืม อืม
โอ้เองหมดเม็ดเลยเอง
อืม ซื้ออย่างอื่นไปด้วย ซื้อมังคุดไปด้วย
ซื้อมังคุดซื้อสุมารี
อืม ใช่